สวัสดีครับผมก็จะมารีวิว คิริโตะ5ดาว6ดาวแล้วก็7ดาวนะครับผมก็ถ้าเอา5ดาวนะครับเป็นเลเวล1นะผมไม่มีตัวอัพเวลให้ดู เวล1ก็ damage 20,000ตี8วิ ระยะ50นะครับค่า cost คือ750นะค่าวางมีแคปตาคุรี่6ตัวเอาขึ้นไหลบวก damage 10% นะครับ
โอเคอันนี้ก็จะเป็น5ดาวนะครับผม ตี ก็เป็นโคลนนะครับผมเป็นโคลนนะเป็นกลวย มาดูท่ากัน อ๋อโทษทีผมลืมเปิดเอฟเฟกต์ท่าก็ประมาณนี้ไม่เสียวอยู่นะ เหมือนกับชาร์จพลังลงไปในดาบแล้วพุ่งไปแทงนะครับ อัพขั้นต่อไป damage จะเพิ่มเป็น 77,000 ใช้เงิน 12,500 นะครับผมต่อไปใช้เงิน 15,000 damage เป็น 159,000 แล้วเป็น60แล้วเปลี่ยนท่าเป็น red element นะครับผม โอเคมาดูกันว่าท่าเป็นยังไง เฮ้ยเหมือนจะบินตีหรือเปล่าหรือกระโดด เหมือนกระโดดแล้วก็ปล่อยพลังออกไปนะครับผมก็เท่อยู่นะ โอเคดูอีกรอบดูอีกรอบ เท่อยู่นะครับกระโดดแล้วก็ตี ต่อไปครับ 20,000 damage เป็น 200,000 ครับ 25,000 damage เป็น 396,000 ระยะ70แล้วก็เปลี่ยน skill เป็น enchant skill นะครับผม เปลี่ยนไปเดี๋ยวติด เหมือนชาร์จพลังลงไปในดาบแล้วก็ฟันออกไปนะครับผมดูดิก็ได้อยู่สมมติอยู่ครับ 45,000 damage เป็น 670,000 นะครับต่อไปครับ 60,000 damage เป็น1 ล้านอัพ 520,000 อันนี้คือน่าจะขั้นสุดท้ายนะใช่ขั้นสุดท้ายเปลี่ยนท่าเป็นเล็กนูนะครับเล็กนูเล็กนอมันอ่านว่าไงวะ อัพ 500,000 นะครับเลย damage เป็น 1,490,000 ระยะเป็น100นะครับเปลี่ยนท่า เป็นโจมตีเล็กๆนะครับผมโจมตีเล็กๆตี8วิระยะ100ผมว่า5ดาวนี่เป็นดีเลยนะดีเลยนะ5ดาวแบบนี้ดีแบบนี้ ชาร์จพลังลงไปแล้วก็แทงชาร์จพลังลงไปในดาบแล้วก็แทง ก็ประมาณนี้ครับผม5ดาวนะตีธรรมดาเวล1เลยนะ 1,490,000 ตี8วิระยะ100นะครับผมมาดู buff กัน buff 250% buff 250% buff ไปจะเป็น 5,230,000 นะครับผมระยะก็ไปใช้ได้เลยนะครับผม5ดาวนะ5ดาวก็เอาไปใช้ได้แล้วอัพทั้งหมด 700,000 นะครับผม 700,000 นะอัพทั้งหมด 700,000 ไปดู6ดาวต่อกันเลยครับผม
ต่อไปมา evo เป็น6ดาวกันเลยนะครับของที่ต้องใช้ก็จะมี ไอได้จากด่าน dungeon นะครับไอโซเดอร์นะแล้วก็ใช้ มันเป็นหินหรือเปล่าหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยของเอ้ยไม่ดิแว่นตา VR แว่นตา VR ของ ในด่าน raid คิริโตะนะครับผม โอเคกด evo ไปเลย ผมใส่อยู่นี่หว่า โทษ อีโวไปเลย ปึ๊บ ขอแคปตั้งไว้ก่อน โอเค6ดาวก็ค่าคอร์สวาง 4,000 นะครับถ้าเอาขึ้นไหล boost damage 15% มีแคปตาคูลี่6อันนะครับ damage 25,000 ตี8วิเท่าเดิมนะครับผม โอเค
6ดาวก็จะยืนประมาณนี้นะครับผม สวยนะสวยนะผมว่ามันสวยนะมันเท่มันเท่มาก วาง 4,000 นะครับผมระยะ50เฮ้ยโคลนเป็นโคลนแบบ1/5นะครับประมาณนั้น1 2 3 4 5 6 7ประมาณ1 1/5 1/6ประมาณนี้นะครับผมก็ค่อนข้างดีนะ มาดูท่าการโจมตีกัน ชาร์จพลัง แล้วก็ฟันออกไปก็คล้ายๆแรกนะครับแค่มันถือ2ดาบเนี่ยชาร์จพลังเข้าดาบแล้วก็ฟันประมาณนี้ โอเคต่อไปอัพ 22,500 damage เป็น 210,000นะครับไม่ 201,000นะครับต่อไปอัพ 50,000 damage เป็น 431,000ระยะเป็น70เปลี่ยน skill เป็น enchant skill นะครับ มาดู skill กัน เฮ้ย เหมือนแทงดาบลงพื้นแล้วก็ปล่อยอะไรออกไปนะครับผมเป็น circle นะครับผมโจมตีแบบ circle นะ circle ค่อนข้างเล็กนะสำหรับผมมันค่อนข้างเล็กนะสำหรับ6ดาวไม่รู้เผื่อ7ดาวมันอาจจะดีกว่านี้ต่อไปอัพ 50,000 damage เป็น 684,000นะครับต่อไปอัพ 70,000 damage เป็น 910,000เฮ้ย 971,000นะครับเป็น DR นะแต่ท่าเดิมหรือเปล่าท่าเดิมขอดูกันท่าเดิมหรือเปล่า เปลี่ยนท่า ใช่ปะเปลี่ยนท่าอ๋อมันเปลี่ยนท่าเหมือนแบบปล่อยลมออกมานะครับผมปล่อยลมนะ ต่อไปครับ 70,000 damage เป็น 1,250,000นะครับผมต่อไปครับ 400,000 damage เป็น 1,660,000ระยะเป็น100เป็น dual chance เอ๊ะ dual enchant ครับเป็นแบบดาบคู่ครับ enchant ดาบคู่อ่ะก็ขั้นสุดท้ายครับ damage 1,660,000นะครับผม 1,660,000เป็น full AOE นะลืมบอกไป ตัวมันดีอ่ะเฮ้ยมันดีนะทุกคนมันดีมากเลยนี่เวลหนึ่งนะเวลหนึ่งยังขนาดนี้มันแต่มันอัพค่อนข้างแพงนะครับ700,000อ่ะตีกลมๆเลย700,000อ่ะ แต่มันดีนะมาดู boost 200%กัน damage เท่าไหร่ buff 200% damage เป็น 5,810,000นะครับผมเป็น full AOE ตีแอร์ด้วยดีดีนะผมดีมากดีมากดีมากเลยตัวต่อไป7ดาว
อ่ะโอเคครับต่อไปไป EVO 7ดาวกันเลยนะครับผม7ดาว EVO ก็จะใช้ของเหมือน6ดาวเป๊ะเลยนะครับผมใช้เหมือนกัน กด EVO ไปเลย สวยเลยนะ Star King อ่ะ แคปไว้ก่อนเลย โอเค เท่เลยนะเท่เลย เปลี่ยนชื่อเป็น Star King <laughs> ต้องออกมา เวล1 damage 33,500นะครับผม ค่า cost 7,500นะครับตี5วิระยะ30ระยะสั้นนะ boost damage 20% ไม่อยู่บนไหล่เป็น leader นะครับผมแคปตาคูลี่มี6ตัวตามนี้นะครับ โอเคขออนุญาตล็อกเลย โอเคไปดูในเกมดีกว่าครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเกือบลืม blessing มันมี blessing ด้วย blessing ก็ประมาณนี้นะผมแนะนำให้ใส่กับตัวบล็อกเหลี่ยมนะ ตัวแบบผมมันเป็นตัวละครหญิงแบบนี้มันไม่เท่สักเท่าไหร่นะมันต้องใส่ในตัวบล็อกเหลี่ยมอ่ะผมขอถอดนะ โอเคไปเจอกันในแมปครับผมไปรีวิวกัน
อ่ะตอนนี้ก็ลงมาในเกมแล้วนะครับผม การวาง 7,500 นะครับผมระยะสั้นเลยนะอ๋อแต่มันเป็น Full AOE ก็ว่าทำไมระยะสั้น Full AOE ก็ให้อภัยได้ให้อภัยได้ Full AOE <coughs> ขออภัยครับ <coughs> เสียงมันเป็นพอดีไม่สบายอยู่เสลดมันติดคอแหละผมลืมเสกตัวมาก็ยืนวนอยู่ เอ้าเรื่องพันทวนเฉย โอเค เดินมาไวๆเดินมาไวๆโอเค ถ้าก็ ไฟมันบังไฟคิริโตะ เหมือนแค่ปล่อยคลื่นพลังออกไปนะครับผมแค่ปล่อยคลื่นพลังออกไปนะ อัพ 5,500 damage เป็น 72,600นะครับผมต่อไปอัพ 25,000 damage เป็น 192,000ระยะ60เปลี่ยนท่าเป็น all element นะครับ โอเคตีโจมตีแบบ circle นะครับผม เอฟเฟกต์จะเป็นยังไงเอฟเฟกต์เป็นยังไงขอดูเลย เหมือน อ๋อมันเสกอะไรออกมาด้านหลังนะครับผมมันเสกพลังออกมาด้านหลังนะแล้วก็โจมตีใส่ศัตรูโอเค ต่อไป up 40,000 damage เป็น492,000นะครับแล้วก็ up 70,000 damage เป็น1,830,000นะครับผมระยะโจมตีจะเพิ่มเป็น12วินะครับผมระยะ80เป็น memory นะน่าจะความทรงจำนะเปลี่ยนท่าเป็น memory เฮ้ย full AOE เลยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฟี้ยวแล้วเนี่ยเป็น AOE เลยอ๋อเหมือนโจมตีเป็นน้ำแข็งนะครับดาบน้ำแข็งนะ มันจะมีดาบไฟกับดาบน้ำแข็งไงร่างนี้จำได้ โจมตีโจมตีไหมโจมตี เหมือนเสกวงแหวนออกมาแล้วก็โจมตีเป็น area นะครับกว้างๆแบบ AOE ทั้งหมดเลย ขั้นนี้ก็ up มา 150,000นะครับผม150,000นะเอาไปเล่นได้เลยอ่ะตัวมันดีเลยนะครับผมต่อไป up 50,000 damage เป็น2,190,000นะครับผม ต่อไป up 80,000 damage เป็น2,790,000นะครับผมต่อไป up 100,000 damage เป็น3,510,000ระยะเหลือ7วินะครับผมแล้วก็เอ้ยตีเป็น7วิระยะเป็น100นะครับผมการโจมตีเป็น อะไรไม่รู้ <laughs> recollection อะไรสักอย่างup 100,000นะครับ ต่อไปเอ้ยไม่ดิลืมรีวิวท่าเฮ้ยหลอนละพอดีไม่สบายเบลอๆเลยครับผม เอ้ยกระตุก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 มากเอาใหม่เอาใหม่โจมตีใหม่ เหมือนเสกน้ำแข็งออกมาแล้วก็ฟาดดาบลงไปนี่ฟาดดาบลงน้ำแข็งนะครับผมโอ้ยแหลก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  เอฟเฟกต์สวยเลยนะแต่มันเปลี่ยนเป็นตีแบบโคลนนะครับแต่ก็ได้อยู่นะระยะโคลนก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรต่อไป up 3,500,000นะครับผมแล้ว damage เป็น5,910,000นะครับต่อไป up 4 ล้าน damage เป็น10,500,000นะครับผมระยะเป็นการโจมตีเป็น9วินะระยะเป็น120เปลี่ยนท่าโจมตีเป็น Two Star Stream นะครับผม Two Star Stream อ่ะ Two Star Stream ก็ตามนั้นครับผม มาดูท่ากัน เอ๊ะเหมือนพุ่งไปฟันแบบเยอะๆหรือเปล่า พุ่งไปฟันแบบใช่จริงด้วยนี่ไงพุ่งไปฟันเท่เลยนะต่อไป up เกรด6,300,000นะครับ damage เป็น18,400,000นะ การโจมตีเหมือนเดิมนะครับผมมา buff กัน buff 250% buff 250 damage จะเป็น64,500,000นะครับตี9วินะ ตีแอร์ด้วย up ทั้งหมด14ล้านนะครับผม14ล้าน โดยประมาณนะมันเยอะกว่านี้แน่นอนเยอะกว่านี้นิดนึงไม่กี่หมื่น แต่ผมว่า เดี๋ยวขายก่อน ขั้นนี้ก็เทพแล้วนะแต่ว่า นี่ไงไอ memory เนี่ยแค่นี้เนี่ยประมาณนี้ก็เทพแล้วครับผมเนี่ยเอาไปลง raid นะผมว่าประมาณนี้โอเคเลย ตัวนี้ตัวคิริโตะตัวนี้ผมว่าโอเคเลยนะมันเทพอะเอางั้นดีกว่ามันเทพนะถ้า buff โอ้โห buff ยังไม่ได้เลยเดี๋ยวเรา buff ก่อน damage 3,510,000นะครับผมถ้า buff มันจะเป็น12,200,000นะ12,200,000ตี7วิเป็น full AOE นะครับตีไม่ตีแอร์นะแต่ ไม่ใช่ดิมัน up แบบ full AOE อ่ะไหนวะนี่ up 80,000นี่ up 80,000นี่แค่นี้ผม up เลยเมื่อกี้ทั้งหมด260,000นะครับประมาณ270,000นะขั้นนี้ เทพเลยเทพเลยตอนนี้เทพมากคิริโตะมันเทพเลยแหละโอเคก็ประมาณนี้ครับผมติดพูดติดขัดๆเลยขอไม่ได้ครับผมพอดีเป็นแบบ ป่วยไม่สบายใช่ไม่สบายก็หมายครับผม
เหมือนผมจะลืมบอกไปในคลิปนะครับผมถ้าโจมตีตัวเดิมย้ำๆ4รอบนะครับมันจะโจมตี damage คูณ3นะครับผม ผมไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเดียวหรือเปล่าแบบว่าให้โดนตีแบบตัวเดียว3 skill เลยแล้วแบบติด damage คูณ3หรือว่าโจมตีตัวไหนก็ได้แต่แค่แบบฟาดลงไปแล้วรอบที่4มันจะ หรือรอบที่4มันจะฟาดเป็นคูณ3ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม